ปีใหม่แล้วติ ใกล้ละเด้ใกล้ปีใหม่ละเด้อีหล่ะเอ้ยใกล้ปีใหม่แล้ว ได้ใส่ Jingle Bell แล้ว หล่ะแม่ได้ใส่ Jingle Bell Jingle Bell แล้ว ปีใหม่อ่ะใกล้แล้วเด้อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ใกล้มาถึงแล้ว น้องน้ำว้าได้ใส่หมวกแล้วค่ะ หันหน้ามาหาแม่ได้ไหม อุ้ยหันไปยังทางคุณบ่ ปากบานๆแม่แม่ปากบานๆแม่แม่ ขันเขียวอะไรดู ได้ใส่งานเถอะเนี่ยได้ใส่งานเถอะเนี่ยหึ ผู้ใดซื้อมาให้วะ ไปซื้อมาให้เนี่ยพ่อไปตลาดไปหาซื้อมาให้อีหลาติ โอ้ยมีลูกสาวเดียวเนาะซื้อเครื่องประดับไหมลูกสาวเนาะ ลูกสาวเดียว มีลูกสาวเดียว โอบเครื่องประดับให้ <laughs> มีลูกสาวน้ำว่าผู้เดียว โอบตะเกียงประดับใส่พ่อไปตลาดซื้อมาให้ลูกสาว สันตัว แม่นบ่อีหล่ะ ฉันเฉียวเลยลูกสาวแม่ อืม แม่ก็หิวนอนหิวนอนเลย
นอนซะบัดนี้ <laughs> นอนนำกันโลด
นอน ง่วง หลับแล้วดิเพิ่นว่าว่า นอนหลับเซ้ยเลยอีหล่ะ